สวัสดีครับ ผมคุณลุงโอเด้ง จะมาเล่าเรื่องสนุกๆให้ท่านได้รับฟัง เรื่องตำนานนายพรานล่าเสือโคร่ง เสียงคำรามแห่งพงไพร เรื่องนี้เกิดขึ้นณหมู่บ้านหนองปลาไหล ที่ตั้งอยู่ริมชายป่า ดงพญาเพลิง อันเป็นที่เล่าขานถึงอาถรรพ์และสัตว์ร้าย ชาวบ้านอยู่กันอย่างสงบสุข ภายใต้การนำของพรานบุญมี พรานเฒ่าผู้เจนจบในวิชาอาคม และวิถีแห่งป่า แต่ความสงบนั้นก็พังทลายลง เมื่อมีไอ้ลายคำราม เสือโคร่งขนาดมหึมาปรากฏตัว มันไม่ใช่เสือโคร่งธรรมดา แต่มันคือเสือเจ้าป่า ที่ตัวใหญ่กว่าวัวกระทิง งามดุดัน และมีเสียงคำรามที่สามารถสั่นสะเทือนพื้นดินได้ คืนแล้วคืนเล่า มีชาวบ้านและวัวควายถูกมันล่าไปอย่างลึกลับ ร่องรอยที่เหลือไว้มีเพียง อุ้งเท้าขนาดเท่าจานข้าว และความเงียบงันที่ผิดธรรมชาติในจุดเกิดเหตุ เสียงคำรามของมันไม่ได้ดังแค่ในป่า แต่ดังไปถึงหมู่บ้านทุกค่ำคืน เป็นเสียงที่แฝงด้วยพลังอำนาจ ที่ทำให้คนขวัญผวา ชาวบ้านต่างพากันอ้อนวอนขอให้พรานบุญมีช่วยจัดการ พรานบุญมี เสียงหนักแน่น ไอ้ลายตัวนี้มันมีจิตวิญญาณของเจ้าป่า มันไม่ใช่แค่สัตว์ ฉันต้องเข้าป่าไปสะกดรอยมัน และต้องเผชิญหน้ากับมันตามวิถีแห่งพราน เขาเลือกเพียงลูกศิษย์คนเดียว คือไอ้แสน ชายหนุ่มผู้เนียบขรึม และมีฝีมือแม่นปืน ให้ติดตามเข้าไปในดงพญาเพลิง พรานบุญมีและไอ้แสนเดินทางลึกเข้าไปในป่าดงพญาเพลิง ป่าแห่งนี้รกทึบและมีหมอกควันปกคลุมตลอดเวลา พรานบุญมีสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติอย่างหนึ่ง รอยเท้าของไอ้ลายคำรามไม่เคยตรง มันเดินวนไปมา สลับไปในที่ที่อันตรายที่สุด แสดงถึงความเฉลียวฉลาดที่เหนือกว่าสัตว์ป่าทั่วไป ไอ้แสน อาจารย์ มันเหมือนมันกำลังนำทางเราไปที่ไหนสักแห่งนะครับ พรานบุญมี ชี้ไปที่รอยเท้าที่หายไปในพุ่มไม้ ไม่ มันกำลังล่อเรา มันเล่นเกมกับเรา ไอ้ลายตัวนี้มันกำลังทดสอบความกล้าของเรา พวกเขาไปอยู่ที่หนองน้ำผีเสื้อ ซึ่งเป็นแอ่งน้ำที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นที่อยู่ของผีป่า และเป็นจุดที่เสียงคำรามของไอ้ลายดังที่สุด พวกเขาตัดสินใจทำห้างไม้อยู่บนต้นตะเคียนทองขนาดใหญ่ ใกล้หนองน้ำนั้น เพื่อรอมันปรากฏตัวในคืนเดือนแรม ความมืดมิดมาเยือนอย่างรวดเร็ว ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วป่า มีเพียงเสียงลมพัดแผ่วเบา เมื่อเวลาเที่ยงคืนผ่านไป จู่ๆ ก็มีเสียงกิ่งไม้หักดัง กรอบ ตามมาด้วยความเงียบที่กดดันกว่าเดิม พรานบุญมีกระซิบอย่างแผ่วเบา มาแล้ว เตรียมตัว แล้วมันก็ดังขึ้น เสียงคำรามแห่งพงไพร เสียงนั้นไม่ได้ดังแค่เสียง แต่เป็นคลื่นพลังงานที่สั่นสะเทือนไปถึงกระดูก ห้างไม้ที่พวกเขาทำไว้สั่นทื้ม มันเป็นเสียงคำรามที่เต็มไปด้วยความดุร้าย อำนาจและความหยิ่งผยอง ไอ้แสน อาจารย์ มันใหญ่มาก ผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน พรานบุญมีร่ายคาถาในใจ ยกปืนแก๊ปขึ้นเล็ง ใจเย็น เรามาเพื่อภารกิจ ไอ้ลายคำรามหยุดคำราม มันเงยหน้าขึ้นมองห้างไม้ด้วยดวงตาที่ว้าวโรดในความมืด มันเดินวนรอบๆต้นตะเคียนทอง เหมือนกำลังเย้ยยันและรอคอย พรานบุญมีรู้ทันทีว่าปืนธรรมดาทำอะไรมันไม่ได้ เขาบรรทุกลูกตะกั่วอาคมที่ปลุกเสกไว้3 เดือน ลงในกระบอกปืนอย่างช้าๆ พรานบุญมีรอคอยจังหวะที่เสือตัวนั้นหยุดนิ่งและหันข้างให้เขา เขาผ่อนลมหายใจ รวบรวมสมาธิ และลั่นไกออกไป เสียงปืนแก๊ปดังสนั่น ตามมาด้วยเสียงเสือคำรามอย่างเจ็บปวดและเกลียวกราด ลูกตะกั่วอาคมพุ่งเข้าใส่ซี่โครงของไอ้ลายคำรามอย่างจัง เสือตัวนั้นคำรามอย่างบ้าคลั่ง มันไม่ได้ตายทันที แต่มันคลุ้มคลั่งและกระโจนเข้าใส่ต้นไม้ใหญ่รอบๆอย่างบ้าคลั่ง พรานบุญมีเห็นว่ากระสุนอาคมสร้างบาดแผลให้มันได้จริง แต่ไม่เพียงพอที่จะล้มมันได้ ไอ้ลายคำรามทรุดตัวลงเล็กน้อย มันหันหน้ามามองพรานบุญมีที่ห้างอีกครั้ง คราวนี้ดวงตาของมันไม่ได้มีแต่ความดุร้าย แต่มีแววความเข้าใจและการยอมรับอยู่ในนั้น ก่อนที่มันจะเดินหายลับไปในความมืดของดงพญาเพลิง มันได้ปล่อยเสียงคำรามสุดท้าย ที่เต็มไปด้วยความเศร้าและอำนาจ เสียงคำรามนี้ดังยาวนานแล้วค่อยๆจางหายไปในความเงียบงัน รุ่งเช้า พรานบุญมีและไอ้แสนลงจากห้าง พวกเขาพบเพียงรอยเลือดสีดำและรอยเท้าเสือที่หายไปในพุ่มไม้ พรานบุญมีรู้ว่าเขาได้ทำลายอาถรรพ์ของไอ้ลายคำรามลงได้ แต่เสือตัวนั้นไม่ได้ตาย มันเพียงแต่ยอมแพ้และถอยหนีไปจากเขตของมนุษย์ พรานบุญมีกลับมาที่หมู่บ้านในฐานะวีรบุรุษ แม้จะไม่ได้ซากเสือมาก็ตาม แต่ชาวบ้านก็อยู่อย่างสงบสุขตั้งแต่นั้นมา เสียงคำรามแห่งพงไพรนั้นได้เงียบหายไปจากหมู่บ้านหนองปลาไหลตลอดกาล กลายเป็นเพียงตำนานที่เล่าขานถึงความเก่งกาจของนายพราน และความยิ่งใหญ่ของเสือเจ้าป่า
ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงาน จะได้รับฟังเรื่องราวดีๆ ต่อไป ขอบคุณครับที่กดติดตาม สวัสดีครับ